สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด ขอนำเสนอการจัดทำ Pivot Table เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของรายงานเคลื่อนไหวบัญชีแยกประเภทในงบทดลอง ในระบบ New GFMIS ไทย โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. เรียกรายงานบัญชีแยกประเภทจากระบบ New GFMIS ไทย 2. บันทึกข้อมูลเป็นไฟล์ Excel 3. เปิดไฟล์ข้อมูลด้วยโปรแกรม Excel 4. หาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเงิน ABS 5. จัดข้อมูลโดยใช้ Pivot Table 1. เรียกรายงานบัญชีแยกประเภททั่วไปจากระบบ New GFMIS ไทย ผู้ใช้งานล็อกอินเข้าสู่ระบบ ระบุรหัสผ่านคลิกปุ่มโอเคเพื่อเข้าสู่ระบบ เลือกระบบรายงานหน่วยงานภาครัฐ เลือกระบบบัญชีแยกประเภท เลือกรายงานแสดงเอกสารและบัญชี เลือกรายงานแสดงบรรทัดรายการบัญชีแยกประเภททั่วไประดับหน่วยเบิกจ่าย NGL_display ระบุปีบัญชี วันที่ผ่านรายการ และรหัสบัญชีแยกประเภท คลิกแสดงรายงาน ระบบแสดง รายงานแสดงบรรทัดรายการบัญชีแยกประเภท 2. บันทึกข้อมูลเป็นไฟล์ Excel คลิกเลือก Excel ไฟล์ เพื่อบันทึกและจัดเก็บข้อมูล 3. เปิดไฟล์ข้อมูลด้วยโปรแกรม Excel ลบคอลัมน์ที่ไม่ต้องการออก 4. การหาค่าสมบูรณ์ของจำนวนเงิน ABS พิมพ์สูตรเท่ากับ ABS วงเล็บเปิด คลิกที่บรรทัดแรกของคอลัมน์จำนวนเงินวงเล็บปิดแล้วกด Enter นำเมาส์ดับเบิลคลิกช่องคอลัมน์ ABS ลากคลุมข้อมูลทั้งหมด การทำ ABS ต้องทำหลังช่องคอลัมน์จำนวนเงินเสมอ 5. จัดข้อมูลโดยใช้ Pivot Table วางเคอร์เซอร์ในช่องคอลัมน์ที่ต้องการเลือกเมนูแทรก เลือก Pivot Table ติ๊กเลือก Worksheet ใหม่ เลือกตกลง ระบบจะแสดงเขตข้อมูล Pivot Table เมื่อต้องการสร้างรายงานให้เลือกเขตข้อมูลจากรายการเขตข้อมูล Pivot Table โดยนำเมาส์คลิก 1 ขีดผ่านรายการลากวางในช่องคอลัมน์ 2. คลิกจำนวนเงินลากวางในช่องค่า และ 3. คลิก ABS ลากวางในช่องแถว ระบบจะแสดงผลรวมของจำนวนเงิน ป้ายชื่อแถว ป้ายชื่อคอลัมน์ ผลรวมทั้งหมด จากนั้นให้นำเมาส์ดับเบิลคลิกที่ช่องผลรวมทั้งหมด เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลหาตัวเลข และหากพบว่าข้อมูลตัวเลขไม่ถูกต้อง ให้ระบุสาเหตุและแก้ไขให้ถูกต้องต่อไป สอบถามเพิ่มเติม กลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ด โทร 043-511-186 043-513-186